สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยจะมารีวิวสกินแคร์นะคะ ที่เรียกได้ว่าช่วยชีวิตผิวของนัตตี้เลยทำไมถึงเรียกว่าสกินแคร์ที่ช่วยชีวิต คือต้องเล่าย้อนกันไปเมื่อประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ถ้าใครที่ติดตามนะจะเห็นว่าช่วงนี้นัตตี้ซ้อมวิ่งหนักมากนะแล้ววิ่ง outdoor กลางแจ้งนะคะ แน่นอนว่าการวิ่งกลางแจ้งเนี่ยมันต้องเจอทั้งฝุ่นมลภาวะ เจออากาศที่มันเปลี่ยนแปลงอะอยู่ด้วยนะ แล้วเวลาที่เราวิ่งเนี่ยวิ่งหนักมากแบบระยะแบบสิบกิโลขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ร่างกายของเรามันก็จะมีการเหมือนแบบภูมิต้านทานมันลดลงชั่วขณะ แล้วคราวนี้เนี่ยนัตตี้เนี่ยเกิดอาการแพ้นะคะ แพ้หนักมากๆนะ ทุกคนก็อาจจะเห็นบ้างแล้ว เพราะว่าคือแบบว่านัตตี้ลงไปใน Facebook ในเพจนะ ลงไปใน TikTok แล้วคนแชร์ยอดดูเป็นล้าน คนแชร์เป็นหมื่นหมื่นแล้วออกทีวีหลายช่องมากเลยนะคะทุกคนคือนัตตี้แบบแพ้อากาศทั่วเลยนะคะ ทั้งหน้าทั้งตัวทั่วทุกอนูตัวนัตตี้รวมไปถึงหนังศีรษะก็ขึ้น หน้าขึ้นลำตัวขึ้นแขนขึ้นขาขึ้นหลังขึ้นไปหมดทั่วตัวเลยนะคะ มันก็เป็นช่วงที่ผิวอ่อนแอมากๆนะคะ และบวกกับนัตตี้ดันไปใช้เป็นสกินแคร์ที่ผสมแบบเรตินอลแบบที่มันแรงเกินไป แล้วมันทำให้ผิวนัตตี้มันลอกอะค่ะทุกคนนี่จะขึ้นรูปให้ดูเลยนะคะว่าแบบว่ามันลอกยังไงคือด้วยความผิดของนัตตี้เองด้วยที่แบบใช้ในปริมาณที่อาจจะเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยผิวมันรับไม่ไหว แล้วมันทำให้ผิวมันลอกอะทุกคน แล้วมันลอกแบบลอกเป็นแผ่นเลยนะ พอมันลอกเสร็จแล้วเนี่ยมันแสบมากมันแดงมาก โดยเฉพาะบริเวณแบบรอบดวงตาที่มันแบบว่าบางมากๆอะค่ะ มันลอกคือจิตตกมากตอนนั้น เพราะว่าคือตรงใต้ตานัตตี้น่ะมันแดงเป็นวงเลยแล้วนัตตี้ก็มีความแบบว่าเฮ้ยพอมันแดงแล้วมันจะดำไหมเราก็กังวลอะไรต่างๆนานานัตตี้ก็เลยต้องหาสกินแคร์ที่ช่วยทำให้ผิวกลับมาแข็งแรงขึ้นได้เร็วที่สุดนะ คือช่วงที่ผิวเราลอกแสบขนาดนั้นแดงขนาดนั้นเนี่ยใช้สกินแคร์มันก็แสบไปหมดเลย พอดีนะนัตตี้ได้สกินแคร์ตัวนี้มานะคะนัตตี้ก็เลยรีบใช้เลยเพราะว่าคือนัตตี้อ่านสรรพคุณของเขาแล้วมันคือตรงจุดมากๆนะคะ แล้วคือมหัศจรรย์ตรงที่นัตตี้เป็นวันแรกเนาะที่มันแผลแบบแสบลอกแดงเนี่ยนัตตี้ก็ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วนัตตี้ก็รีบใช้รีบโบกใช้ในช่วงกลางคืนนะคะ แล้วตื่นมาคือผิวคือแบบดีขึ้นมากๆเลยโอ้โหรู้สึกใจชื้นแล้วรู้สึกมหัศจรรย์ใจรู้สึกจึ้งใจมากสำหรับสกินแคร์ตัวนี้นะคะนัตตี้ขึ้นรูปให้ดูนะคะ แล้วหลังจากนั้นนัตตี้ก็ใช้ใช้ต่อเนื่องเรื่อยๆมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ นี่ก็คือเป็นสภาพผิวที่เป็นผิวสดนะคะ นี่คือไม่ได้แต่งหน้านะทาแต่ลิปนะคะ ผิวคือแข็งแรงขึ้นแบบเร็วมากๆเลยก็รู้สึกแบบว่า <sighs> รู้สึกดีรู้สึกแบบว่าอยากที่จะมาแบ่งปันให้กับทุกคนได้รู้ว่าเนี่ยถ้าทุกคนเนี่ยผิวไม่แข็งแรงผิวอ่อนแอเนี่ยใช้ตัวนี้เลย ตัวที่ได้ใช้นั่นก็คือน้องคนนี้นั่นเอง Bioderma ค่ะ ตัวนี้นี่เป็นเซรั่มตัวใหม่ที่เขาเพิ่งออกมาเลยนะคะ แล้วแบบเธอมาได้ทันเวลาพอดีเลยนะ หลักๆตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวที่แพ้ ระคายเคืองและผิวที่อ่อนแอมากๆนะคะ ที่นัตตี้ผิวแสบแดงขนาดนั้นแหละแล้วที่ไว้ใจ Bioderma เนี่ยคือตัวนี้เนี่ยเป็นเวชสำอางจากฝรั่งเศสนะคะ มีการวิจัยมาตรฐานแพทย์ผิวหนังนะคะ และเขาคัดสรรส่วนประกอบที่ไม่ทำร้ายผิวของเราด้วยนะนัตตี้ใช้ตัวนี้แหละบอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ช่วยชีวิตผิวแบบดีมากๆ และชอบมากๆ จนต้องมารีวิวนะคะกับตัวนี้ Bioderma Sensibio defensive serum ค่ะ มาดูที่คุณสมบัติของน้องคนนี้ว่าช่วยอะไรบ้างนะคะ เขาจะเน้นเรื่องของการเสริมผิวของเราเนี่ยให้มีความ strong มีความแข็งแรงขึ้น สามารถป้องกันริ้วรอยก่อนวัยได้นะคะ แล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวที่แบบแพ้และคายเคืองผิวที่มีความแบบว่าแห้งแสบแดงแบบนัตตี้นะคะ ใช้ได้เลย เป็นผิวที่แบบแพ้เห่อมานะคะ อาจจะไปแพ้อะไรมากระทันหันนะคะ และทำให้ผิวเนี่ยมีความอ่อนแอลงนะคะ หรือว่าจะแพ้แพ้แบบพวกมลภาวะต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย ตัวนี้ที่ชอบก็คือเขาเป็นเทคโนโลยี defensive นะคะ แล้วก็ไฮยาลูรอนนะ บวกเข้าด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ทั้งความชุ่มชื้นของผิว แล้วก็ความแข็งแรงของผิวที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ และสามารถชะลอการเกิดริ้วรอยของผิวได้ด้วยนะ นั่นแหละนัตตี้ก็คือใช้ช่วงที่แบบว่าแพ้มากๆนะคะ แล้วคือชอบแล้วก็คือใช้จนมาถึงทุกวันนี้เลย ตอนนี้คือหมดไปครึ่งขวดแล้วนะคะ ดีมากๆ และเนื้อบางเบามากนะ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นได้เลย ผิวมันๆแบบนัตตี้ก็สามารถใช้ได้ไม่มีความเหนียวเนอะหนะเลยนะคะ สบายผิวมาก มาดูที่เนื้อซีรั่มของเขานะคะ ตัวนี้นี่มีความเข้มข้นนะ แต่ว่าบางเบามากนะคะ ซึมไวด้วยนะ ไม่มีความเหนียวเนอะหนะนะคะ แล้วก็ไม่มันวาว ไม่เป็นขุย คือเราสามารถลงตัวนี้แล้วแต่งหน้าต่อได้เลยนะคะ ทาให้ทั่วหน้าแล้วก็ลำคอ ก็สามารถใช้ควบคู่กับสกินแคร์ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันได้เลยนะคะ คือเนื้อดีมากนะคะ เข้มข้นแต่บางเบา ทาแป๊บเดียวแล้วเนี่ยเขาก็จะซึมเข้าผิวนะคะ ไม่เหนียวผิวนะคะ ทาเสร็จแล้วนะคะ ผิวก็จะชุ่มชื้นทันทีนะคะ แต่ว่าไม่มีความเหนียวเหนอะหนะแล้วก็สบายผิวมาก เราก็ไปแต่งหน้าต่อได้เลยนะคะ ไม่รบกวนเมคอัพเราด้วย แล้วก็ทำให้เมคอัพเนี่ยติดทนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าผิวเรามีความชุ่มชื้นขึ้น แล้วคนที่แบบว่าผิวแพ้แบบแสบแพ้เห่ออยู่นะคะ ทาตัวนี้ไม่มีความแสบนะคะ ช่วยปลอบประโลมผิวคือแบบดีมากดีมากๆจริง confirm นะทุกคน ตอนนี้คือยกขึ้นแท่นให้เป็นสกินแคร์สามัญประจำบ้านที่ต้องมีแล้วนะคะ ยามฉุกเฉินคือช่วยชีวิตได้แบบอืม ดีมากอะแล้วตอนนี้ตี้ก็ยังคงซ้อมวิ่งอยู่นะคะ เพราะว่าเนี่ยตอนที่นั่งอัดคลิปอยู่เนี่ย อีกประมาณแบบ สามสี่ วันนะตี้มีวิ่งแบบว่าระยะไกลมากๆประมาณ เจ็ดสิบ กิโลแล้วตี้ต้องเจอฝุ่นแบบหนักมากๆแน่นอน บอกเลยว่าใช้ตัวนี้ต่อเนื่องนะคะ จะทำให้อาการที่แบบว่าผิวของเราอ่อนแอจากการที่ไปเจออะไรก็แพ้ไปหมด แพ้ฝุ่นแพ้อะไรเงี้ยก็จะน้อยลงนะคะ เพราะว่าผิวของเรามีความแข็งแรงขึ้นนั่นเอง เราเมาส์มอยความเก่งของน้อง Bioderma นะคะ หลายคนที่มีปัญหาก็น่าจะอยากได้ตอนนี้ก็คือสามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ทั้งที่วัตสัน Boots EVEANDBOY นะ มีที่บิวเทรียมด้วยนะคะ แล้วก็คอนวีนะคะ ไปซื้อกันได้เลยนะคะนัตตี้บอกเลยว่าดีมากๆดีมากๆจริงๆ ขอบคุณนะ มาได้ทันเวลาจริงๆอะกับผิวนัตตี้นะ เออ ตอนนี้ก็คือแบบว่า happy มากๆแล้วนะคะ ไปหาซื้อกันนะคะ อันนี้คือบอกเลยว่าต้องมีติดบ้านเลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มานั่งรีวิวกันจากประสบการณ์ของผิวนะตี้ที่มันแบบแพ้เห่อจริงๆนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย